ไปนะคะก็จะได้สั่งตามเป็นไอเดียได้นะคะสำหรับ GrabFood ของเราค่ะ ให้เนเน่ก่อนบ้างดีกว่า
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ
ของนี่นะคะก็สั่งอยู่เป็นประจำไม่ว่าเมนูใหญ่หรือเมนูเล็กนะคะแล้วก็ที่ประจำก็คือเป็นชานมไข่มุก
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็มีเมนู19 บาทด้วยเพราะว่านอกจากสั่งให้ตัวเองแล้วเนี่ยยังสั่งให้ทีมงานด้วยเวลาเราทำงานใช่ก็กินด้วยกันมาเป็นถุงใหญ่ๆเลยใช่ค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ ได้เพิ่มความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะอ่ะสำหรับบอลบ้างปกติไปสั่งเมนูอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่
สั่งบ่อยมากจริงๆก็สั่ง7 วันนี้น่าจะสั่งสัก6วัน
โห
ใช่ครับสั่งเยอะมากอย่างอยู่บ้านเนี่ยที่บ้านผมเราชอบกินพิซซ่า
ค่ะ
ก็บัตเตอร์ชีใช่ก็จะสั่งตลอดสั่งให้พ่อแม่กินแล้วบอกว่ากินเยอะ
อืม อ่า
ค่อนข้างเป็นคนกินเยอะ
อืม
ใช่ก็สั่งตลอดสั่งตลอดเลย
นะ โอเคน้องบุ๊กล่ะคะ
ผมก็ใช้เป็นประจำเลยครับใช้บริการ
ค่ะ
Grab เป็นประจำแล้วก็ส่วนมากอาหารที่สั่งบ่อยๆก็คือไก่ทอดครับ
อืม
ใช่ไก่ทอด มีทั้งทอดแบบธรรมดาแล้วก็ทอดแบบเผ็ดๆชิ้นเล็กๆใช่ซึ่งเมื่อวานมันมีเรื่องตลกอยู่อย่างหนึง
อืม ยังไงไหนเล่าให้ฟังสักหน่อย
คืออันนี้ขอสารภาพเลยเมื่อวานนะผมสั่ง Grab ใช่ไหมฮะแล้วเขามีให้กรอกโค้ดฟอสบุ๊ก
อืม ค่ะ
ซึ่งบุ๊กอ่ะ เพิ่งรู้ว่าเขาเขียนว่าถ้ากรอกโค้ดไปแล้วจะได้มาร่วมงานหรือรับร่วมงานอะไรสักอย่างใช่ไหม
ว่า อ่ะก็มาร่วมงานในวันนี้อย่างนี้
เออใช่ใช่ใช่แล้วบุ๊กก็กรอกเข้าไปด้วยเออ
ค่ะ เราก็เลยได้มาร่วมงานแม้เมื่อวานไม่ได้สั่งไปวันนี้ก็ไม่ได้มาร่วมงานก็มีฟอสคนเดียวค่ะ
อันนี้ไม่ได้เหรอ
<laughs> จะคิดได้หรอนะคะอ่ะสมมติว่าวันนี้ค่ะรู้สึกหิวกันแล้วแต่มาทำงานหนักกันมากให้ทั้งสามคนนะคะสั่งอาหารผ่าน GrabFood ให้กันและกันสั่งให้เป็นวงกลมเลยสมมติว่าให้ฟอสสั่งให้เนเน่อย่างนี้นะให้เนเน่สั่งให้ฟอสบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะสั่งอะไรให้กันลองทายใจกันหน่อยดีกว่าอ่ะสมมติว่าเป็นเนเน่ค่ะเนเน่คิดว่าอยากสั่งอะไรให้กับฟอสบุ๊กทานบ้าง
แน่นอนว่าอาหารที่ อยู่ในจิตใจคนไทยเราทุกคนแน่นอนนะคะกินได้ทุกที่พื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ส้มตำแน่นอนค่ะ
อ่าเป็น feel สายแซ่บนะคะ
ร่วมกันกินร่วมกันจบเนาะอร่อย
ค่ะ ใช่ แล้วยิ่งเป็นอาหารอย่างเงี้ยสมมติว่าเราสั่งทานร่วมกันอย่างนี้นะคะ
ได้ อาหารครอบครัว
ใช่ไหมคะมันก็เป็นบรรยากาศในช่วงท้ายปีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะโอเคอะถ้าเป็น FORCEBOOK แล้วค่ะจะสั่งอะไรให้เนเน่ดี
สั่งให้เนเน่เป็นของหวานนะ ของหวานจริงของหวานด้วยก็ต้องมี main course แต่เนเน่เนี่ยเขาเป็นนักร้องนะ
ค่ะ
main voice เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนะเดี๋ยวจะสั่งสลัดไก่ให้เลยแล้วกัน
ไม่คำถามนี้
ถามเขายังถามเขายัง
สลัดอกไก่นะฟอสน่ะทานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าขออนุญาตถามเนเน่ถ้าเป็นสลัดอกไก่เนเน่โอเคไหม
เพื่อสุขภาพแล้วได้ค่ะ
ลักษณะว่าเนเน่อยากจะสั่งส้มตำมาให้ฟอร์ดูแล้วลองไปร่วมจอยในวงนั้นมากกว่า นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรนะคะก็สั่งผ่าน GrabFood มาทานได้เลยนะคะ เป็น moment ดีๆร่วมกันนะคะ และยิ่งช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะส่งท้ายปีนะคะลดถึง 4 ต่อเลย แล้วก็อีกหลากหลายเมนูนะคะ ก็สามารถนะคะลดได้นะคะ 19 บาทนะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะคะทุกท่านค่ะสอบถามคุณแชมป์บ้างถ้าเป็นคุณแชมป์นะคะ อยากจะสั่งเมนูอะไรจาก GrabFood ให้น้องๆได้ทานกันบ้าง
โอ้โหเยอะมากเลยครับ สั่งไม่ถูกเลยครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เรามีฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า Group Order ครับคือเลือกร้านร้านหนึ่งแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปกดสั่งเมนูกันได้ใช่ไหมครับไม่ใช่ ซึ่งอันเนี้ยก็คือไม่ว่าเราจะอยากกินอะไรเราอยากกินอะไรตัวเองอยากกินอะไรเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจครับ
ค่ะเหมือนมาจอยกันมาแชร์กันอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเวลาสมมติว่าเราถามเพื่อนว่าเฮ้ยวันนี้กินอะไรดีความคิดเห็นอาจจะต่างกันนะคะ อันนี้ก็คือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะคุณแชมป์คะแอบกระซิบได้ไหมว่า GrabFood ค่ะจะมีแคมเปญสนุกสนุกยิ่งใหญ่แบบนี้ให้พวกเราได้ติดตามกันไปเรื่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จริงๆเรามีการฟู้ดแคมเปญตลอดทั้งปีครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเยอะเป็นพิเศษเข้าไปในแอป Grab ทุกวันได้เลยครับ
ได้เลยค่ะและยิ่งช่วงนี้นะคะ GrabFood Mega Sale Mega Wish ของเรานะคะลด 4 ต่อนะคะสุดท้ายปีอย่างที่บอกเลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าไปสั่งอาหารนะคะได้ที่ GrabFood ของเราเลยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะขอบคุณคุณแชมป์มากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแชมป์นะคะคุณพนมกรจิรเสถียรพงศ์ค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาด Grab ประเทศไทยนะคะ ใครนะคะที่ฟังแล้วนะคะ